สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 428 สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันจันทร์ที่ 27 พฤษภาคม 2567 นะครับพี่ๆวันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆราคาถูกๆครับพี่ๆรอพี่ๆอยู่ขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลย 0962594093 จะแอดไลน์ก็ ID ไลน์เฮงดี789 และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ๆทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะพี่ๆเนาะ ลองดูครับพี่ๆวันนี้พระเยอะพอสมควรเลยครับพี่ๆยามเย็นๆวันจันทร์แบบนี้พระเยอะพอสมควรเลยชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากรู้เพิ่มเติมเพื่อเพิ่มในการตัดสินใจพี่บอกน้องได้เลยยินดีให้บริการครับพี่ๆแต่ว่าก่อนจะเริ่มรับชมเนาะพี่ๆเนาะเหมือนเช่นเคยขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ด้วยนะครับพี่ๆแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ครับพี่ๆเวลาน้องลงคลิปใหม่ระบบจะได้แจ้งเตือนนะพี่ๆนะว่าเฮงดีมาแล้วครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดรายการที่อยากได้นะครับพี่ๆเนาะแต่ถ้ากดติดตามไม่เป็นไม่เป็นไรครับพี่ๆเรามีนัดกันทุกๆวันเลยครับพี่ๆตี 5และ4โมงเย็นของทุกๆวันเรามาเจอกันที่นี่เฮงดีพระบ้านมีพระบ้านๆราคาถูกๆรอพี่ๆอยู่นะครับพี่ๆเนาะเอ้าวันนี้เริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่านะพี่ๆเนาะ นี่ขอขยับกล้องแป๊บหนึ่งนี่อ้าวรายการแรกครับพี่ๆเป็นพระกองครับพี่ๆเสาห้าบูชาครูพระรูปหล่อครึ่งซีกติดขันน้ำมนต์เนื้อนวโลหะเทหล่อโบราณชุดกรรมการแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงปู่หมุน1อายุ106ปีครับพี่ๆปี2543แบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะเนี่ยครับพี่ลองดูเป็นแบบนี้เลยครับพี่ๆมาในกล่องแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ อึ๊บโอ้โห แน่นตึกเลยพี่ๆแน่นตึกเลย โอเคได้แล้วครับพี่ๆครับได้แล้วครับอุ๊ย นะครับพี่มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยครับพี่ๆเป็นนี่ครับพี่นี่หลวงปู่หมุนครับพี่ๆครับเนาะพิมพ์ครึ่งซีกแบบนี้ครับพี่ๆครับพิมพ์ครึ่งซีกแบบนี้ชุดกรรมการเนื้อนวะโลหะนะพี่ๆนะแบบนี้มาพร้อมกล่องแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเนาะแบบนี้ครับพี่ลองดูแล้วกันนะอย่างนี้พี่ๆลองดูเนี่ยพิมพ์ครึ่งซีกแบบนี้หลวงปู่หมุนครับพี่ๆครับนี่โอ้โหดูเก่าจัดสวยจริงเลยครับพี่ๆดูเก่าจัดสวยจริงแบบนี้เลยเนื้อนวะโลหะครับพี่ๆเทหล่อโบราณแบบนี้นะพี่เนาะย้อนยุคเก่าๆคลาสสิกดีอย่างนี้มาพร้อมกล่องเดิมๆเอา400บาท นี่อย่างนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูเลยนะพี่ๆนะหลวงปู่หมุนนี่พี่พิมพ์ครึ่งซีกแบบนี้เนาะมาในกล่องแบบนี้เลยพี่ๆเอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆเอาเปิดประเดิมรายการแรกครับพี่ต่อมารายการโอ้โหดูปรุหนังแบบนี้เนื้อชินตะกั่วเก่าๆเลยครับพี่ๆ ปรุหนังแบบนี้เนื้อชินตะกัวเก่าๆแบบนี้เลยแบบใหญ่ๆเลยนะพี่ๆนะใหญ่เลยพี่ๆลองดูใหญ่ๆแบบนี้ลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเนาะเนื้อตะกัวเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆเก่าดีสวยดีแบบนี้ขนาดใหญ่ๆแล้วสวยงามจริงๆรายละเอียดสวยงามมากๆแบบนี้เอา300บาท ปุหนังเอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะรายการต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดวัดพระโคะครับพี่ๆนี่ ลงสีปิดทองแบบนี้สวยงามดีครับพี่ๆมีตะกรุด1ดอกแบบนี้เลยมีตะกรุด1ดอกแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่หลวงปู่ทวดวัดพระโคะครับพี่ๆลองดูเก่าๆสวยงามดีพระผงพระเนื้อว่านเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆเนื้อว่านเก่าๆแห้งๆแบบนี้แล้วพี่ลองดูโอ้โหว่านขึ้นไขว่านขึ้นแบบนี้เลยพี่ลองดูสวยดีสวยงามมากๆครับพี่ๆองค์นี้ผมบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆเลยไขว่านขึ้นแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่ดูเนาะไขว่านขึ้นแบบนี้เลยอย่างนี้สวยงามจริงๆอย่างนี้โอ้โหดูเก่าดีสวยดีแล้วดูเนื้อว่านแบบนี้ครับพี่เนื้อว่านแบบนี้เลยเนาะพี่ๆเนาะสวยงามจริงๆอย่างนี้อยากให้ลองดูครับพี่ๆนี่มีกระเทาะตรงนี้นิดนึงนะพี่ๆนะมีกระเทาะตรงนี้นิดนึงลองดูแล้วกันครับพี่อย่างนี้เลยเนาะเก่าดีสวยดีอุดตะกรุด1ดอกแบบนี้อุดตะกรุด1ดอกแบบนี้นะพี่ๆนะอย่างนี้อุ้ยหลุดมือไปอีกแล้วพี่ๆจะรอดไหมเนี่ยพระ จะรอดไหมเอ่ยลองดูแล้วกันนะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่ดูอย่างนี้ครับพี่สวยงามดีครับพี่ๆเนาะอย่างเงี้ยเอา300บาท หลวงปู่ทวดครับพี่เนื้อว่านวัดพระโคะครับพี่ๆครับแบบนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆเนาะรายการต่อมาครับพี่ๆรายการต่อมาเป็นหลวงพ่อปานครับพี่ๆครับนี่เลยหนุมานครับพี่ๆครับเนาะอย่างนี้ครับพี่ทรงหนุมานแบบนี้หลวงพ่อปานทรงหนุมานแบบนี้เนื้อดินแบบนี้เก่าๆสวยงามมากๆครับพี่ๆมีตลับปุ๊กให้พี่ๆ1ใบแบบนี้เอาไปขึ้นคอได้เลยพร้อมใช้ขึ้นคอแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเนาะมีตลับปุ๊กให้แล้ว1ใบโอ้โหดูสวยงามเลยทีเดียวครับพี่ๆครับดูสวยงามดีเลยทีเดียวครับพี่ๆอะไรที่พูดติด นี่ครับพี่ลองดูเนาะอย่างเงี้ยพี่สวยงามดีแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่พระเนื้อดินพระเนื้อผงแบบนี้เก่าๆหลวงพ่อปานโอ้โหเก่ากึกเลยครับพี่ๆพระเนื้อดินเก่าๆแบบนี้รายละเอียดติดดีเนาะพี่ๆเนาะรายละเอียดติดดีเลยแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะผมลองส่องดูเห็นนะพี่เนี่ยเห็นไหมครับพี่นูนๆเห็นอยู่ครับพี่เป็นมวลสารเขาเรียกอะไรพี่ผงพุทธคุณนะพี่น้องเห็นผงพุทธคุณอยู่กับพี่ๆอย่างนี้ลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆพระเนื้อดินเก่าๆแบบนี้หลวงพ่อปานวัดบางนมโคแบบนี้เอา500บาท หลวงพ่อปานเอา500บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาพี่ๆเป็น ชินราชใบเสมาสวยงามดีนะพี่ๆนะพระพุทธชินราชใบเสมาแบบนี้สวยงามดีพระกรุเก่าๆสวยงามดีครับพี่ๆเก่าๆสวยงามดีเลยทีเดียวแบบนี้ลองดูนะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้พระเนื้อชินตะกัวเก่าๆครับพี่ๆครับนี่พระพุทธชินราชใบเสมาแบบนี้สวยงามจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เลยเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเนาะสนิมแดงแบบนี้ครับพี่ๆโอ้โหด้านหลังติดสนิมแดงแบบนี้เลยลองดูครับพี่ๆอย่างนี้เอา300บาท นี่ชินราชใบเสมาแบบนี้เอา300 บาทนะพี่ๆนะลองดูครับพี่ๆรายการต่อมาอันนี้เป็นพระพุทธเนี่ยพี่ผมไม่มั่นใจเลยครับพี่ๆอันเนี้ยไม่ทราบกรุพี่ๆลองดูแล้วกันแต่ได้ความเก่าจริงๆครับพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่อันนี้ผมได้มาจาก อุตรดิตถ์นะพี่ๆนะพระอุตรดิตถ์มาเลยครับพี่ๆแบบนี้แต่ว่าน้องไม่มั่นใจเรื่องที่ครับพี่ๆว่าเป็นที่ไหนเนี่ยครับพี่ลองดูเนาะอย่างเงี้ยครับพี่เก่าดีสวยดีได้ความเก่าแล้วครับพี่อย่างเงี้ยได้ความเก่าเลยครับพี่ลองดูสนิมแดงเป็นไงพี่สวยงามเนาะแบบนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้เลยเก่าจริงๆพี่ๆผมบอกได้เลยว่าเก่าจัดเลยละครับพี่อย่างเงี้ยครับพี่ติดนิดเดียวน้องยังไม่ทราบที่ยังแกะที่ไม่เจอว่าเป็นที่ไหนนะพี่ๆเนาะแบบนี้ลองดูแล้วกันครับพี่ๆอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะครับพี่ๆเนาะอันนี้ตีเป็นไม่ทราบที่ไปให้พี่ๆก่อนแล้วกันนะครับพี่นะลองดูแล้วกันเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้แต่ถ้าพี่ๆท่านใดมีข้อมูลบอกน้องได้นะพี่นะแบบนี้เวลาน้องไปเจอใหม่จะได้ทราบที่นะพี่ๆเนาะอย่างนี้อาศัยดูความเก่าอย่างเดียวอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะครับพี่อย่างเงี้ยไม่ทราบที่เอา300 บาท พระกรุเก่าๆแบบนี้เนื้อชินตะกั่วครับพี่ๆ300 บาทเท่านั้นไม่ทราบที่นะพี่ๆเนาะลองดูครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นเหรียญครับพี่ๆหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐแบบนี้อันนี้ผมจำไม่ได้แล้วออกวัดอะไรนะที่เขาหลังพระแม่โพธิ์ศพแบบนี้ครับพี่ลองดูครับพี่ๆแต่ว่าสวยงามคมชัดดีครับพี่ๆเป็นเหรียญกลมนะพี่เนาะสวยงามคมชัดดีข้างหน้าเป็นรูปถ่ายเป็นรูปหลวงพ่อแดงครับพี่ๆครับนี่เป็นรูปหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐแบบนี้สวยงามดีดูในตาคมๆชัดๆครับพี่ๆครับนี่เลยนะพี่พระครูยานาวิราชแบบนี้หรือว่าหลวงพ่อแดงนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่วัดเขาบันไดอิฐครับพี่ๆดูรายละเอียดเส้นไต่ฝนขนแมวคมชัดดีแบบนี้ครับพี่ๆครับแต่ว่าอันนี้น้องจำไม่ได้ว่าออกวัดอะไรนะพี่ๆนะเป็นหลังพระแม่โพธิ์ศพแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบจัดไปเอา400 บาท เหรียญหลวงพ่อแดงเอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่หน่ายครับพี่ๆครับหลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้งแบบนี้เก่าดีครับพี่ๆทองแดงนะพี่ๆเนาะมีการเขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆลงรักปิดทองหรือเปล่าพี่ๆอย่างเงี้ยครับพี่มีการคล้ายๆลงรักปิดทองใช่ไหมครับพี่ลองดูเนี่ยเนาะพี่เนาะเห็นรักอยู่อย่างเงี้ยครับพี่ลองดูครับพี่ๆเก่าดีเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้ห่วงเชื่อมห่วงลีแบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้นะพี่เนาะหลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้งแบบนี้เก่าจัดเลยครับพี่ๆเก่าๆคลาสสิกดีแบบนี้พระห่วงเชื่อมพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เลยครับพี่ๆครับนี่นะห่วงเชื่อมแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ห่วงเชื่อมแบบนี้เลยเก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆลองดูครับพี่ๆครับนี่โอ้โหแผ่นทองเต็มๆปิดทองเต็มๆองค์แบบนี้เลยอาจจะมีหลุดร่อนไปบ้างแต่ได้ความคลาสสิกดีครับพี่ๆอย่างนี้เอา400 บาท นี่หลวงปู่ไหนวัดบ้านแจ้งเอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆรายการต่อมาเป็นหลวงพ่อกันครับพี่ๆหลวงพ่อกันวัดพญาตแบบนี้นะพี่ๆเนาะ2469แบบนี้เก่ากึกเลยครับพี่ๆเก่ากึกแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆเลยนะพี่ๆนะปิดทองมาเหมือนกันเลยครับพี่ๆปิดทองมาเหมือนกันเลยแบบนี้พี่ๆลองดูเนาะพี่เนาะหลวงพ่อกันวัดพญาตแบบนี้ครับพี่ๆเก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับนี่ดูเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆดูรายละเอียดสวยงามดี พี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่ๆเนื้อทองแดงพศ2469แบบนี้หลวงพ่อกันวัดพญาติครับพี่ๆลองดูตัวข้างเหรียญแบบนี้นะพี่เนาะตัวตัดข้างเหรียญแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีจัดจ้านจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่หลังยันหน้าหลังยังดูคมชัดดีครับพี่ๆเนาะถือว่ายังดูน่ารักน่าใช้ดีครับพี่ๆครับที่ระลึก ในการปฏิสังขรณ์อุโบสถแบบนี้ครับพี่ๆหลวงพ่อกันวัดพญาติแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะครับพี่ๆเหรียญเก่าๆแบบนี้สวยงามดีเนื้อทองแดงครับพี่ๆครับนี่ดูนะนี่ครับพี่ขอบเหรียญเขาเป็นแบบนี้เนาะพี่ๆเนาะลองดูอย่างนี้เอา500บาท เหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาติเอา500บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยครับพี่ๆโอ้โหดูลงยาสวยสดงดงามจริงๆเลยครับพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่หลวงพ่อรวยปาสาธิโกแบบนี้รุ่นไตรมาส59รวยรวยรวยพี่ๆลองดูแล้วกันครับพี่แบบนี้สวยงามมากๆครับพี่ๆลองดูเนาะสวยจริงๆพี่ๆอยากให้ลองดูครับพี่ๆครับนี่ตรงนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะเนี่ยครับพี่นี่จมูกเขาอาจจะโดนนิดๆนะพี่ๆนะจมูกอาจจะโดนนิดๆแบบนี้ครับพี่ๆเนื้ออัปปาก้าลงยาสีแดงสวยสดงดงามแบบนี้ครับพี่ๆครับสวยสดงดงามแบบนี้ลองดูเลยครับพี่ๆครับลองดูเลยลงยาได้สวยงามมากๆครับพี่ๆครับอย่างนี้เนาะพี่ๆเนาะลองดูครับพี่ๆหลวงพ่อรวยปาสาธิโกแบบนี้ครับพี่ๆท่านใดชอบจัดไปอย่างนี้พี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับสวยงามดีครับพี่ๆมี number ด้วย729แบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้เอา400บาท นี่หลวงพ่อรวยครับพี่ๆอัปปาก้าลงยาสีแดงสวยสดงดงามแบบนี้ครับพี่ๆลองดูเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่ดุลพี่ๆลองดูครับพี่นี่ครบ8รอบเหรียญครบ8รอบหลวงปู่ดุลแบบนี้สวยนะเหรียญนี้สวยครับพี่แล้วสวยแล้วแกะบล็อกคมชัดครับพี่ๆวัดบูรพารามแบบนี้จังหวัดสุรินทร์นะพี่ๆเนาะแบบนี้ปี2526ครับพี่ๆสวยงามจริงๆลาภผลภูลทวีครับพี่ๆลองดูหลวงปู่ดุลอตุโลแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่แกะบล็อกได้สวยงามคมชัดมากๆพี่ๆลองดูครับพี่แกะบล็อกสวยงามคมชัดแบบนี้พี่ๆชอบไหมครับพี่จมูกอาจจะโดนไปบ้างนะพี่ๆเนาะจมูกอาจจะโดนไปบ้างแต่ยังดูสวยงามคลาสสิกดีครับพี่ๆลองดูนี่ดูริ้วจีวรคมชัดแบบนี้ครับพี่ๆสวยงามคมชัดจริงๆพี่ๆอยากให้ลองดูครับพี่ๆครับครบ8รอบแบบนี้ครับพี่ๆหลวงปู่ดุลพี่ลองดูนี่ตัวอักขระตัวยันเป็นไงพี่สวยงามคมชัดสุดๆครับพี่ๆครับลาภผลภูลทวีแบบนี้นะพี่เนาะแบบนี้สวยงามดีดูหลวงปู่ดุลอตุโลแบบนี้เนื้อทองแดงเลี่ยมพลาสติกให้เรียบร้อยเอา400บาท อย่างนี้ก็เอา400บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะรายการต่อมาเป็นเหรียญปักกดครับพี่ๆเหรียญปักกดหลวงพ่อเดิมแบบนี้เก่ากึกพลาสติกนี้เก่าแบบโอ้โหดูเนี่ยให้ลองดูครับพี่เก่าจนแบบเขาจะแยกออกจากกันแล้วครับพี่น้ำยาที่ประสานพลาสติกนะพี่หมดอายุไปแล้วครับพี่ๆพลาสติกเก่ากึกแบบนี้ลองดูนะพี่ๆเนาะอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับพระเก่าๆสวยงามดีเหรียญปักกดนี้เขาบอกว่าหายากนะพี่ๆนะเหรียญปักกดหลวงพ่อเดิมนะครับพี่เขาบอกว่าหายากเลยทีเดียวครับพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ๆครับดูสวยงามดีเก่าๆสวยงามดีแบบนี้เหรียญปรากฏพ่อเดิมพี่ๆลองดูแล้วกันเนาะอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะยามเย็นๆวันจันทร์แบบนี้เอามาแบ่งปันจริงๆครับพี่ๆลองดูเอา400บาท เก่าๆครับพี่ๆไม่รู้จะลงกล้องให้พี่ดูอะไรเลยมองแทบไม่เห็นเลยครับพี่ส่วนตัวผมก็มองแทบไม่เห็นครับพี่ลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่แต่ว่าได้ความเก่าคลาสสิกดีกรอบเก่ากึกแบบนี้เอา400บาทครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะรายการต่อมาเป็นงบน้ำอ้อยพี่ๆงบน้ำอ้อยพ่อเนียมเก่ากึกเลยเนื้อตะกั่วหนึบๆแน่นๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่พระพุทธเจ้า10ชาตินะพี่เนาะหรือว่างบน้ำอ้อยนั่นแหละครับพี่ลองดูครับพี่ๆนั่นเลยให้พี่ๆลองดูนะครับพี่ดูเลยเก่าจัดสวยจริงแบบนี้ครับพี่ๆครับเก่าๆสวยๆแบบนี้งบน้ำอ้อยพ่อเนียมแบบนี้ครับพี่ๆลองดูหนาๆแบบนี้เลยนะพี่ๆลองดูตะกั่วหนาๆแบบนี้งบน้ำอ้อยพ่อเนียมเก่าดีพี่ๆอย่างนี้ท่านใดชอบจัดไปพี่เอา300บาท งบน้ำอ้อยพ่อเนียมเอา300บาทเท่านั้นพี่ๆชอบจัดไปนะพี่ๆเนาะรายการต่อมาเป็นพระปิดตาครับพี่ๆครับพระปิดตายันยุ่งแบบนี้เนื้อตะกั่วเก่าๆครับพี่ๆครับให้ดู1รอบก่อนเนื้อตะกั่วเก่าๆแบบนี้ให้ดู1รอบก่อนครับพี่ๆครับอย่างนี้เลยพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่นี่เก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆเก่าดีสวยดีแบบนี้เลยเนื้อตะกั่วเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆนี่ดูตะกั่วเก่าๆแบบนี้นะพี่ๆลองดูเก่าจัดสวยจริงแบบนี้ครับพี่ๆนี่ดูพระปิตายันยุ่งแบบนี้ครับพี่ๆเผื่อพี่ๆท่านใดชอบเนาะแบบนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีเนื้อตะกั่วแบบดูเหมือนจะแบบ แก่เงินหน่อยๆนะพี่แก่เงินหน่อยๆนะพี่ๆเนาะแบบนี้ลองดูครับพี่ๆอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300บาท อย่างนี้เอา300บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะรายการต่อมาหลวงปู่ทวดครับพี่ๆวัดคอกหมูครับพี่ๆครับหลวงปู่ทวดวัดคอกหมูแบบนี้เลยลองดูแล้วกันครับพี่ๆนี่เก่าดีสวยดีแบบนี้คอกหมูหมู9ตัวแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่นะโลหะเก่าๆรอเก่าๆแบบนี้ครับพี่ๆครับหลวงปู่ทวดวัดคอกหมูน่าจะอยู่ที่ประมาณปีพ.ศ. 2530 นิดๆครับพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่ลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบครับพี่ๆครับนี่ออกวัดคอกหมูแบบนี้พี่ๆลองดูเนาะแบบนี้เอา300บาทครับพี่ๆครับ หลวงปู่ทวดวัดคอกหมูแบบนี้สวยงามดีนะพี่ๆนะเนื้อโลหะเก่าๆครับพี่หล่อเก่าๆแบบนี้ออกวัดคอกหมูถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา300บาทพี่ๆลองดูนะพี่ๆนะรายการต่อมาครับพี่ๆหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมโอ้โหดูสวยงามดีครับพี่ๆครับสวยงามดีจริงๆแบบนี้นะพี่ๆเนาะนี่ดูนะพี่ๆลองดูเลยเก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้อยู่ในตลับปุ๊ก1ใบครับพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเนาะจัดไปอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปเลยครับพี่ๆลองดูนี่ครับพี่ได้ความเก่าได้ความเหนอะของโลหะแบบนี้ครับพี่ๆลองดูแต่ว่ามีรอยเก็บตะไบที่เขามาโดนองค์พระเนี่ยเยอะนะพี่ๆนะองค์นี้จะบอกว่ามีรอยเก็บตะไบที่เขามาโดนองค์พระเนี่ยเยอะไปนิดนึงครับพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่เนี่ยครับพี่ลองดูเนี่ยรอยตะไบเขาเก็บตะไบยังไงไถตะไบโดนพระได้ขนาดนี้นะพี่ๆเนาะลองดูครับพี่ๆอย่างนี้แต่ว่าด้วยความเก่าดีครับพี่ลองดูเนี่ยดูเนื้อหาโลหะแบบนี้เนอะๆดีครับพี่ๆเนาะแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะอย่างนี้เอา400บาท นี่ครับพี่เก็บตะไบไม่ค่อยดีผมเอาแค่400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาครับพี่ๆเป็นหลวงพ่อเงินขี่ช้างแบบนี้ครับพี่ๆนี่สวยงามดีนะพี่ๆนะนี่เขาดูครับพี่เขาเขียนว่า2455แบบนี้แต่ว่าน้องไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่านะพี่เนาะหรือว่าอาจจะทำย้อนยุคมาครับพี่อาจจะทำย้อนยุคมาเนาะพี่เนาะเพื่อระลึกถึงตอนปี2455ประมาณนั้นนะครับพี่ลองดูโลหะเก่าๆแบบนี้ก็สวยงามดีครับพี่ๆลองดูพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้ลองดูเลยครับพี่ๆครับนี่หลวงพ่อเงินขี่ช้างแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเนาะแบบนี้ทรงช้างขี่ช้างแบบนี้เลยเก่าๆสวยงามดีหลวงพ่อเงินก็พี่ๆดูโลหะก็เก่าดีนะพี่ๆนะโลหะก็เก่าดีแล้วดูรอยตะไบแบบนี้ครับพี่ๆโอ้โหเก่าจัดเก่ากึกเลยพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้หลวงพ่อเงินขี่ช้างแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้ครับพี่ๆเอา300 บาท หลวงพ่อเงินขี่ช้างแบบนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาเสือพ่อวงพี่ๆลองดูเสือพ่อวงอันนี้น่าจะเป็นรุ่น2นะพี่ๆนะเสือพ่อวงรุ่น2แบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่ๆนี่ดูเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ครับพี่ๆครับดูเนาะแบบนี้เก่าดีสวยดีแบบนี้เลยครับพี่ๆนี่ดูโอ้โหหล่อเก่าๆแบบนี้ครับพี่เสือโลหะครับพี่เสือหล่อเก่าแบบนี้หลวงพ่อวงพี่ๆลองดูเนาะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่เก่าๆเลยสวยงามมากๆครับพี่ๆลองดูอย่างนี้เก่าจัดสวยจริงแบบนี้ครับพี่ๆเผื่อพี่ๆท่านใดชอบจัดไปเอา300 บาท เสือหลวงพ่อวงครับพี่ๆเอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะรายการต่อมาครับพี่ๆเป็นรูปถ่ายครับพี่ๆหลวงพ่อกวยชุตินทโรแบบนี้ครับพี่ๆครับนี่รูปถ่ายหลวงพ่อรวยหลวงพ่อกวยชุตินทโรแบบนี้ครับพี่ๆเป็นล็อกเก็ตนะพี่เนาะเป็นล็อกเก็ตต้องขออภัยครับพี่เขาทำคล้ายๆล็อกเก็ตนะครับพี่เนี่ยลองดูนะพี่ๆนะแบบนี้ครับพี่ด้านหลังจะเป็นล็อกเก็ตครับพี่ข้างหน้าเนี่ยอาจจะเป็นรูปถ่ายนะพี่เนาะแล้วก็มีการเคลือบไว้ครับพี่ด้านหลังจะเป็นล็อกเก็ตแบบนี้หลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามแบบนี้ปั๊มยันรอบเลยครับพี่ๆปั๊มยันรอบแบบนี้เลยสวยงามมากๆแล้วเรียบแบบคลาสสิกเลยครับพี่ๆแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเนาะเอา400 บาท รูปถ่ายหลวงพ่อกวยครับพี่ครบชุดเลยพี่มีล็อกเก็ตด้านหลังนะพี่ๆลองดูข้างหน้าเป็นรูปถ่ายข้างหลังเป็นล็อกเก็ตแบบนี้โอ้โหครบชุดเลยครับพี่ option เต็มๆแบบนี้เอา400 บาทเลี่ยมพลาสติกเรียบร้อยแล้วพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยนะพี่ๆเนาะลองดูครับพี่ๆครับนี่ใกล้จะหมดแล้วนะวันนี้ใกล้จะหมดแล้วพี่ชอบรายการไหนรีบทักทายน้องได้เลยครับพี่ยินดีให้บริการนะพี่ๆเนาะไม่ต้องรอให้ดูจนจบครับพี่รีบทักมาก่อนเลยพี่ๆชอบปุ๊บดูปั๊บปุ๊บ รีบเลยพี่ระวังไม่ทันนะพี่ๆนะรายการต่อมาเป็นพระปิดตาครับพี่ๆเป็นเนื้อไม้นะพี่ๆนะไม้เก่าๆแบบนี้เลี่ยมพลาสติกแบบเก่ากึกมาเลยครับพี่ลองดูอย่างเงี้ยครับพี่เนี่ยพระปิดตาเก่าๆเป็นเนื้อไม้แบบนี้ครับพี่ๆครับเป็นไม้นะพี่เนาะเป็นไม้แบบนี้แต่ว่าอันเนี้ยน้องไม่ทราบว่าเป็นไม้อะไรครับพี่ๆได้ลายที่สวยงามมากๆแบบนี้ครับพี่ๆครับดูสวยงามจริงๆแบบนี้ครับพี่ๆดูเนาะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้เป็นไม้ครับพี่ๆครับพระปิดตาไม้แกะแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เลี่ยมพลาสติกมาเรียบร้อยแล้วเก่าๆแบบนี้เอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะรายการต่อมาโอ้โหไปค้นเจอจนได้ครับพี่ๆกว่าจะค้นเจอพี่ๆบอกว่าโอ้โหรอจนนานแล้วเนี่ยพี่อ้าวลองดูนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่หลวงปู่ทวดครับพี่ๆครับนี่เขาเขียนไว้ชัดเจนนะพี่ๆนะผมอ่านตามนี้เพราะว่าผมก็บอกเหมือนกันว่าเหมือนเดิมทุกทีว่ามองไม่เห็นเหมือนกันครับพี่ๆหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์ใหญ่2497แบบนี้พี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่ๆครับอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบจัดไปเนาะต้องบอกว่าต้องใช้ใจมองจริงๆครับพี่ๆต้องใช้ความชอบต้องใช้ใจมองจริงๆเพราะว่าน้องก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะพี่ๆนะแบบนี้ลองดูแล้วกันครับพี่เขาซีลถุงเดิมแบบนี้ครับพี่เก่าๆกึกๆแบบนี้เลยนี่ครับพี่อ่านให้ฟังอีกทีนะพี่ๆเนาะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์ใหญ่ปี2497แบบนี้น้องอ่านตามตัวหนังสือที่เขาระบุไว้ให้นะพี่ๆนะแบบนี้เอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆเนาะรายการต่อมาครับพี่ๆเป็นนี่เลยครับพี่จิ้งจกสาลิกาหลวงพ่อไหนหลวงปู่ไหนครับพี่ๆครับแบบนี้เลยมาพร้อมกันเลยครับพี่ๆนี่พระบ้านเดียวกันเลยกับหลวงปู่ไหนวัดบ้านแจ้งกับเหรียญนะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่ได้มาพร้อมกันเลยครับพี่ๆแต่วันนี้จะเป็นสาลิกาตัวเล็กๆแบบนี้ครับพี่ๆสาลิกาตัวเล็กๆแบบนี้นะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่เป็นจิ้งจกสาลิกาครับพี่ๆครับหลวงปู่ไหนวัดบ้านแจ้งแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบแบบนี้เอา400 บาท อย่างนี้เอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับลองดูนะพี่ๆนะอย่างนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเอา400 บาทเท่านั้นครับพี่ๆรายการต่อมาครับพี่ๆครับอันนี้จะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อทาบนะพี่ๆเนาะรูปถ่ายหลวงพ่อทาบครับพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เลยสวยงามดีครับพี่ๆนี่ดูด้านหลังเป็นตะกรุด3ดอกแบบนี้ครับพี่ๆด้านหลังเป็นตะกรุด3ดอกแบบนี้ลองดูแล้วกันครับพี่ๆอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะพี่ๆนะเนี่ยครับพี่ลองดูรูปถ่ายหลวงพ่อทาบมีตะกรุด3ดอกเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีแบบนี้เอา300 บาท อย่างนี้เอา300 บาทครับพี่ๆครับรายการต่อมาเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อแดงวัดเขาบรรณอินทร์แบบนี้เป็นพิมพ์2หน้าครับพี่ๆเป็นสีแดงอันนี้ลงสีแดงด้านหลังเป็นฉากสีแดงแบบนี้นะพี่ๆเนาะดูครับพี่ดูโอ้โหดูรอยจานแบบนี้ชัดเจนดีครับพี่ๆรอยจานแบบนี้ชัดเจนดีพี่ๆลองดูนะพี่ๆเนาะอย่างนี้ลองดูได้พี่ๆลองดูอย่างเงี้ยเก่าดีสวยดีครับพี่ๆครับนี่เลยเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อแดงนะพี่เนาะ2หน้าแบบนี้ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเนาะอย่างนี้เอา300 บาท ฉากแดงแบบนี้เอา300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับรายการต่อมาโอ้โหเอาวันนี้ดูดีๆแล้วนะครับพี่ราคาพระอาจจะอยู่แค่300 400มี500แค่องค์เดียวเองพี่ๆลองดูแล้วกันนะพี่ๆเนาะโอ้โหราคาถูกจริงๆครับพี่เอามาแบ่งปันเท่าที่ผมดูจากรายการแล้วครับพี่300 400เยอะเลยครับพี่ๆมี500รายการเดียวพี่ๆลองดูและมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้ครับพี่ๆเป็นชุดตะกรุดแบบนี้ครับพี่เป็นชุดตะกรุดแบบนี้แล้วพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่ลองดูแล้วกันนะพี่ๆนะแบบนี้ ตอกเป็นโค้ดศาลาแบบนี้ครับพี่ๆแล้วก็เป็นตัวนะเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่เนี่ยโค้ดศาลาแบบนี้ก็ต้องเป็นทางหลวงปู่ทิมนะครับพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่แต่อาจจะเป็นการทำย้อนยุคมาอันนี้ผมว่าอย่างนี้นะพี่ๆเนาะเพราะว่าไม่ค่อยเคยเห็นตัวตอกใหญ่ขนาดนี้นะถ้าตามที่ตามยุคของหลวงปู่ทิมนะครับพี่เนาะแบบนี้ครับพี่อาจจะทำย้อนยุคมาแบบนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้เป็นตะกรุดชุดแบบนี้ครับพี่ๆหลวงปู่ทิมอิสริโกแบบนี้ครับพี่ๆน่าจะเป็นการทำย้อนยุคมาเนาะพี่ๆเนาะแบบนี้ครับพี่ลองดู ต่อโค้ดตัวณแบบนี้ครับพี่ต่อโค้ดตัวณแบบนี้นะพี่เนาะแล้วก็ต่อโค้ดศาลาแบบนี้ครับพี่ต่อโค้ดศาลาแบบนี้เลย อย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเป็นชุดตะกรุดแบบนี้ครับพี่ดูเป็นชุดตะกรุดแบบนี้เขาเหมือนกับว่าเป็นข้อมือนะพี่เนาะเนี่ยคล้ายๆทำเป็นแบบข้อมือแบบนี้ครับพี่เดี๋ยวนะน้องขออนุญาตนะพี่นะขออนุญาตจริงๆพี่ๆลองดูนี่โอ้โหอย่างนี้เลยพี่เนี่ยเนี่ยครับพี่เขาทำคล้ายๆเป็นข้อมือแบบนี้ครับพี่ลองดูเนาะแบบนี้ครับพี่ประมาณนั้นนะพี่ๆนะสันนิษฐานเอาพี่ๆลองดูอย่างนี้เผื่อพี่ๆท่านใดชอบเนาะพี่น้องชุดตะกรุดแบบนี้คล้ายๆทำเป็นข้อมือแบบนี้หลวงปู่ทิมอิสริโกครับพี่ๆอันนี้อาจจะทำเป็นย้อนยุคเข้ามานะพี่ๆเนาะแบบนี้เอา300 บาท อันนี้น่าจะเป็นการทำย้อนยุคมาครับพี่ๆลองดูเนาะแต่ถ้าทันยุคยังไงต้องขออภัยนะพี่ๆนะน้องก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องเครื่องรางของขลังแบบนี้ลองดูครับพี่ๆลองดูเนาะแบบนี้เอา300 บาท โอ้ยสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่ๆแสดงว่าวันนี้คลิป EP 428 ต้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วครับพี่ๆนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วลองดูครับพี่ๆครับชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ๆบอกน้องได้เลยยินดีให้บริการนะครับพี่ๆเนาะวันนี้ยามเย็นๆวันจันทร์แบบนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับพี่ๆเนาะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ครับพี่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะพี่ๆนะแล้วก็อย่าลืมว่าพี่ๆทุกวันเรามีนัดกันเลยครับพี่ๆตี 5และ4 โมงเย็นของทุกๆวันวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ